พี่ๆสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับสำหรับพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวจะมาแกะกล่องพัสดุที่พี่ๆทางบ้านส่งมานะครับนะฮะวันนี้ใช้บริการของเคอรี่ครับท่านนี้ครับนะส่งมาชื่อผมชัดเจนครับอ๋อผมวางสลับกัน <laughs> นะครับนี่ครับโอ้ชัดไหมเอ่ยพงกรสวนสง่ารัตนะศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดชัดเจนครับนะ นะครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับถ้าพระเครื่องด้านในนะครับเดี๋ยวผมขอแกะเสร็จแล้วก็สแกนส่องสแกนก่อนถ้าเป็นพระแท้ผมจะเปิดให้พี่ๆได้เช่าบูชากันต่อเลยครับนะอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามใต้ช่องคลิป YouTube ด้านล่างเนี่ยครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะสักครู่นะครับ ห่อใหญ่มากเลยนะครับห่อนี้นะน่าจะมีพระเครื่องหลายองค์ครับและมีน้ำหนักมากเลยนะฮะเดี๋ยวติดตามกันก่อนกันต่อเลยนะครับพี่ๆจ๋า แกะเรียบร้อยครับพี่ๆสแกนเรียบร้อยครับต้องบอกเลยว่าขนลุกขนพองกันเลยเชียวนะครับนะต้องบอกว่ามีตั้งแต่พระเครื่องยุคต้นยังยังยุคสุดท้ายของท่านนะยังรุ่นท้ายๆของท่านนะครับ ส่งพระเครื่องมาหลายองค์มากนะครับพี่ท่านนี้นะ ที่ผมบอกว่าเด็ดที่สุดคือองค์นี้ครับนี่คือพระนะครับขุนแผนครับยุคต้นของหลวงปู่หลิวท่านสร้างไว้ในปีพศสองพันห้าร้อยครับ สองพันห้าร้อยครับฟังไม่ผิดครับสองห้าศูนย์ศูนย์ครับ พระขุนแผนหลวงปู่หลิวครับ นะฮะดูครับด้านหลังนะครับนะฮะเป็นยันหัวใจขุนแผนครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศครับนะฮะเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นเลิศครับสวยสมบูรณ์มากจานยันด้วยมือครับ นะจานยันด้วยมือครับดูครับ สวยมากนะพี่ๆนะนะ นะรอยนิ้วมือกดพิมพ์นะครับสวยมากครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะฮะ นะครับ นะพระขุนแผนนะปีสองพันห้าร้อยครับ นะ องค์นี้เป็นองค์ที่ผ่านเข้ามือผมมาเพียงนะถ้านับก็สามนะองค์ที่สามนะนะองค์นี้ ต้องบอกว่าเคยปล่อยไปสูงสุดก็ เกือบเกือบ สองหมื่น นะเกือบเกือบ สองหมื่น ครับแต่องค์นี้นะครับไม่ถึงหรอกครับแต่ว่ายังไม่เปิดครับ <laughs> ไม่ถึงหรอกครับแต่ยังไม่เปิดเพราะว่าหายากมากครับพี่ๆหายากมากครับบางคนชอบเต่านะครับชอบพญาเต่าเรือนชอบพระเครื่องรุ่นอื่นๆของหลวงปู่หลิวแต่ผมบอกเลยว่าผมนี่ชอบพระเครื่องยุคต้นของท่านนะครับเพราะผมเชื่อว่าท่านใส่เต็มครับใส่พุทธคุณมาเต็มจ้ะนะครับ พระขุนแผนครับหลวงปู่หลิวปีสองพันห้าร้อยครับ นะต่อไปเนี่ยครับ มีมาสี่องค์ครับพี่ๆมีมาสี่องค์ครับในห่อนี้ครับพญาเต่าเรือนเต่าโชคลาภเต่า เมตตาเต่าค้าขายครับมาสี่องค์ครับปกติผมเปิดให้เช่าบูชาอยู่องค์ละนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะฮะเต่าโชคลาภเต่าค้าขายรุ่นเพื่อมาตุภูมินะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ นะหลวงปู่หลิวจะสร้างไว้สวยงามครับพี่ๆจ๋าดูครับจมูกโด่งนิ้วครบผิวแดงแป๊ดเลยครับ นะฮะพ่อค้าแม่ขายราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีรู้กันดีครับ นะพูดติดปากครับเต่าโชคลาภเต่าค้าขายครับ นะฮะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ นะปกติองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย ครับสวยๆนะแบบนี้เลยนะทุกองค์ครับ ผมจะแบ่งให้เพียงคู่ละนะครับ จากองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นแบ่งเลยคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋าสวยทุกองค์ครับ คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับนะ นะครับคู่สามีภรรยาคู่แฟนนะครับผู้หญิงผู้ชายใช้ได้เลยครับลูกสาวลูกชายก็บูชาได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋านะครับ ต่อไปอีกคู่หนึ่งครับนี่ครับมาสององค์เช่นเดียวกันครับ นะฮะ เหรียญหลวงพ่อนะครับ ศิลาแรงหลวงพ่อสามพี่น้องครับ นะฮะหลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ลมดำผิวลุ้งๆนะครับผิวน้ำมันก๊าซเลยนะจมูกโด่งทุกองค์ครับด้านข้างเด็ดตรงด้านข้างเป็นครอบด้วยนะ นะครับซุ้มพญานาคครับสองซ้ายขวาผมปล่อยไปสูงสุดก็ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับนะปลุกเสกในพิธีเสาห้าสร้างโบสถ์ครับ สร้างโบสถ์เสาห้าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับสวยนะครับ ปกตินะองค์ละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน แต่วันนี้นะครับจะแบ่งให้คู่นี้ครับ คู่นี้นะครับ นะถ้าไม่เอาเป็นคู่องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าเอาเป็นคู่ คู่ละ สองพันห้าร้อย ครับแบ่งเลยครับสวยทั้งคู่ครับ บอกเลยว่าสวยคู่ครับนะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้าเช่าคู่ลดเหลือ สองพันห้าร้อย จ้ะเซฟเยอะมากครับ แล้วก็เหรียญจะสร้างน้อยหายากมากๆนะเหรียญรุ่น นะครับหลวงพ่อศิลาแรงนะสามพี่น้องครับหลวงปู่หลิวตั้งใจปลุกเสกมากในปี สี่สิบ ครับ ต่อไปนะครับอีกคู่ครับนะมาเป็นคู่เป็นคู่จ้ะนะนี่คือเหรียญรุ่นนะครับ เจ้าสัวนะครับเหรียญรุ่นเจ้าสัวหลวงปู่หลิวนั่งอยู่บนหลังเต่านะครอบด้วยซุ้มเจ้าสัวนะครับ ลาภผลภูลทวีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับปกติเปิดให้เช่าบูชาอยู่ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ครับ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ครับสวยๆเลยครับใครอยากเป็นเจ้าสัวชนะสี่ชนะสี่นะครับ ปี สี่สิบ ครับ นะ แบ่งเลยครับ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ไม่ปล่อยครับวันนี้แบ่งให้คู่นี้เลยนะ สองพัน บาท นะครับใครพบเจอนะจัดไปครับคู่นี้เลยครับ สองพัน บาทนะแบ่งครับแบ่งครับมานะ นะครับ รุ่นเจ้าสัวลาภผลภูลทวีปี สี่สิบ ครับรับประกันพระแท้จากพี่ๆจ๋า ต่อไปจี๊ดจี๊ดจัดจัดเอาปี สามหก ก่อนเลยนะ พญาเต่าเรือนรุ่นมหาเศรษฐีสร้างโบสถ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ ส ห้าสามหก เนื้อเงินจมูกโด่งนิ้วครบ ตอกโค้ดคมชัดลึกห่วงเดิมผิวเดิมครับ สวยสมบูรณ์มาก หายากมากครับ นี่คือหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์ครับนี่ครับเต่าเรือนมหาเศรษฐีหลวงพ่อหลิวรุ่นสร้างโบสถ์นะครับนะจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ เนื้อเงินครับหายากมากครับ นี่เป็นองค์ที่ สามมั้งที่ผ่านมือผมเข้ามานะต้องบอกว่า ปล่อยไปเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับราคา หกพันห้าร้อย มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะฝังใจครับนะพระอะไรที่เจอยากๆนะจะฝังใจเพราะพระเครื่องเหล่านี้จะอยู่ใน อยู่กับนะครับเฮียป้าป๋าเขาที่เป็นกรรมการในชุดนู้นนะครับชุดปีสามหกที่สร้างรุ่นนี้จะหลุดหลุดลอดออกมาถึงมือเราในน้อยยากมากครับนะนานๆทีจะพบเจอนะ นี่คือ ต้องบอกว่าพอผ่านจากห้าปีที่แล้วมาปีนี้ต้องคูณสี่ครับ คูณสี่คูณสี่คูณห้าคูณได้เลยครับราคานะต้องบอกเลยทวีคูณครับสะสมพระเครื่องถูกหลักถูกทางนะเป็นทวีคูณแน่นอนครับ นะฮะ องค์นี้นะเด็ดๆเลยครับ มหาเศรษฐีสร้างโบสถ์ปีสามหกครับต่อไปจากปีสามหกก็มาเป็นรุ่นนะครับ ฉลองอายุครบเก้าสิบปีหลวงปู่หลิวนะครับเนื้อเงินเช่นเดียวกันจ้ะเนื้อเงินเช่นเดียวกันครับดูครับจมูกโด่งนะครับเม็ดตาติดชัดตอกสองโค้ดนิยมจ้ะ ผิวนะขึ้นลุ้งนะครับธรรมชาติสวยมากครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เห็นไหมครับปีการจัดสร้าง นี่คือหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์เช่นเดียวกันครับ นะฮะหายากครับผ่านมือผมองค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่สี่เท่านั้นเองครับนี่ครับด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับ เนื้อเงินสวยสมบูรณ์มากครับ นะฮะ ผมปล่อยไปสูงสุดก็หมื่นหกนะหมื่นหกหมื่นห้าหมื่นหกอยู่ประมาณนี้ครับ นะฮะใครพบเจอคลิปนี้นะจะแบ่งให้หย่อนกว่าหมื่นห้าครับหย่อนกว่าหมื่นห้าครับสวยมากครับพร้อมกรอบเงินสั่งทำนะครับนี่เป็นกรอบเงินสั่งทำนะครับสวยๆหนาๆเลยนะครับ จี๊ดจ๊าดมากหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์ครับ ต่อไปจากหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์มาหนึ่งในสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับนี่คือหนึ่งในสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภครับเนื้อเงินครับพี่ๆตอกโค้ดคมชัดลึกครับ เป็นโค้ดตัวเดียวกันกับที่ใช้ตอกรุ่นเปิดโลกปีสามเก้าจ้ะ นะเส้นนะประคดสวยงามมากเส้นสายลวดลายคมชัดเดิมๆครับไม่เคยผ่านการใช้ครับ นะหลวงปู่หลิวสร้างไว้เพียงนะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นครับฟังไม่ผิดครับพี่ๆนะฮะนี่คือหนึ่งในสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์เป็นรุ่นที่ผมชอบมากนะรักมากเพราะชื่อดีเป็นมงคลครับ รุ่นพิเศษทำอะไรก็ได้เป็นพิเศษครับได้ทั้งเมตตานะครับได้ช่วงมหาลาภนะครับนะครับ ปล่อยไปสูงสุดก็ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นสี่พัน ครับนะ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นสี่พัน ครับ สวยมาก หนึ่งในสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นครับ เป็นรองเพียงเนื้อทองคำนะ นะครับ จี๊ดจ๊าดเลยครับ ต่อไป นี่ครับได้จิ๋วจิ๋วมาด้วยครับสององค์ครับพี่ๆนะนี่คือเต่าจิ๋วนะรุ่นแรกครับเต่าจิ๋วรุ่นแรกหรือว่าเต่าจิ๋วมหาเสน่ห์ครับ เต่าจิ๋วมหาเสน่ห์ครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สร้างเป็นรุ่นแรกครับ นะฮะ เมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศครับเต่าจิ๋วรุ่นแรกครับศักดิ์ศรีจิ๋วรุ่นแรกครับนะหายากครับสร้างน้อยครับ นะปล่อยไปสูงสุดพร้อมเลี่ยมทองก็ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นสองพัน ครับ นะใครพบเจอคลิปนี้แบ่งให้หย่อนกว่า สองหมื่นแปดพัน ครับพร้อมทองสั่งทำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นหนาจ้ะนะนี่คือทองสั่งทำนะครับ นะน่ารักสวยๆเลยครับสวยๆหนาๆเลยครับ นะฮะ รุ่นแรกมหาเสน่ห์ปีสามแปดครับ ต่อไปเต่าจิ๋วเช่นเดียวกันครับ เต่าจิ๋วรุ่นไตรมาสรุ่นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับเนื้อทองแดงผิวสวยมาก นะฮะนี่ครับผมปล่อยพร้อมเลี่ยมทองครับไปสูงสุดก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะเพราะทองหนามากครับพี่ๆนะฮะนั่นหนาหนักๆครับ นะพระสวยๆครับพระนี่สวยมากครับและหายากด้วยครับ นะรุ่นไตรมาสนี่ปลุกเสกหนึ่งไตรมาสก็คือสามเดือนนะครับปลุกเสกยาวนานครับ เพื่อให้ได้พุทธคุณของพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีเป็นเลิศครับนะใครพบเจอคลิปนี้ปล่อยให้หย่อนกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ครับนะพร้อมทองหนาหนาครับ นะพระเครื่องนะครับพญาเต่าเรือนทุกองค์ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับพี่ๆรับประกันพระแท้พี่ๆตลอดชีพเสมอครับสนใจเช่าบูชาก็ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดครับนะช่องสี่เหลี่ยมของ YouTube ที่พี่ๆดูผมอยู่ตอนนี้นะครับด้านล่างนะขวามือจะมีคำว่าติดตามสีแดงๆครับพี่ๆจิ้มไปเลยครับหนึ่งทีครับพี่ๆจะไม่พลาดคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนจากทางบ้านที่ส่งมานะครับนะครับทุกองค์ผมรับประกันพระแท้ให้พี่ๆตลอดชีพเสมอครับ วันนี้ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ